สาวๆมีหรือยังครับกระเป๋าคล้องแขน Westbronco เป็นกระเป๋าที่ใส่ ของ ทั่วๆไปนะไม่ว่าจะเป็นสตางค์นะเป็นการ์ดเป็นกุญแจนะเป็นนามบัตรต่างๆนะ เป็นกระเป๋าคล้องแขนนะ ทำมาจากผ้าไนล่อนอย่างดีเลยนะครับตัดเย็บประณีตมากๆนะมีช่องใส่ถึง3ช่องนะครับอันนี้ช่องแรกนะ ข้างในบุนะ บุด้วย ผ้าอย่างดีเลยนะ ซิปนี่ลื่นเลยนะ ช่องกลางที่คุณจะใส่กระเป๋าสตางค์ใส่โทรศัพท์อะไรก็ได้นะ ยังมีช่องใส่การ์ดนะใส่การ์ดต่างๆนะแยก อย่างชัดเจนเลยเห็นไหมนะใครที่ยังไม่มีกระเป๋าแบบนี้นะอยากจะได้นะเอาไว้ใช้ในชีวิตประจำวันนะจะใส่กระเป๋าสตางค์จะใส่การ์ดจะใส่เครื่องสำอางนะจะใส่ลิปสติกนะ หรือว่าอะไรก็แล้วแต่ที่คุณอยากจะใส่ลงไปนะใส่ได้เลยนะอันนี้ด้านหลังนะ นะข้างในบุนี้ ตัดเย็บอย่างดีดูดีมากเลยนะครับนะใครที่อยากจะได้นะ กดได้ที่ตะกร้าหน้าคลิปตรงนี้ได้เลยนะมีให้เลือกหลายสีนะครับนะเป็นกระเป๋าขนาดเล็กๆนะฮะ นะไม่ใหญ่แต่คุณคล้องแขนนะเวลาคุณไปเดินช้อปปิ้งไปเดินเที่ยวเนี่ยนะสะดวกสบายมากๆเลยนะ ไอ้สายตรงคล้องแขนนี่สามารถถอดได้นะครับถอดได้นะ ถ้าเราไม่อยากจะคล้องก็ถอดออกมาได้เหมือนกันนะถอดได้นะ ถอดได้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราคล้องแขนนะมันก็สะดวกสบายเวลาเราไปเดินตามตลาดนัดนะหรือว่าสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆก็สะดวกสบายดีนะครับ ใครที่อยากจะได้นะก็ กดได้ที่ตะกร้าหน้าคลิปตรงนี้ได้เลยนะตอนนี้เขาจัดโปรโมชั่นอยู่นะ กระเป๋าสวยๆอย่างเงี้ยนะเพื่อนควรจะมีติดตัวไว้นะ นอกจากกระเป๋าสะพายนะเราควรจะมีกระเป๋าที่คล้องแขนด้วยนะกระทัดรัดสะดวกสบายนะถือได้ง่าย ๆเลยนะนี่นะ ถ้าใครอยากได้นะจัดไปเลยฮะกดไปเลยนะ ถูกไม่ได้แพงอะไรเลยนะฮะคุ้มค่าคุ้มราคามากๆนะฮะตัดเย็บอย่างดีเห็นไหมช่องกลางเนี่ยมีช่องใส่ มากมายนะทั้งการ์ดทั้งนามบัตรทั้งบัตรเครดิตนะใส่กุญแจใส่โทรศัพท์ใส่สตางค์นะ ด้านหลังก็มีช่องใส่นะด้านหน้าก็มีช่องใส่นะแล้วมี ช่องใสๆนี่เห็นไหมฮะกันน้ำได้ด้วยนะ ทำมาจากผ้าไนล่อนอย่างดีเลยนะจัดไปเลยฮะถูกใจจริงๆครับ